สุขเจริญธรรมเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสมเด็จเนาะทุกคนทุกท่าน เรามาถวายเทียนอีกวัดหนึ่ง วัดสมเด็จ รถเราใหญ่เข้าไม่ได้เนาะ เราก็ต้องจอดด้านหน้า จอดด้านหน้าทางเข้า เป็นรถประจำของวัดเนี่ยเรียกรถ รถกระป๋อ รถกระป๋อ ทาง ญาติโยมญาติธรรมก็ได้ เข้าไปด้านในแล้วแหละ เข้าไปด้านในแล้ว นำทุกคนทุกท่าน ชมพิธีการทอดถวายเทียนจำนำ ไม่ใช่จำนำเทียนประจำ จำพรรษา วัด สมเด็จ เป็นภาษาพม่าด้วยเป็นภาษาพม่า อยู่ สังขละบุรี อำเภอสังขละ ลงมาจากวัดวังวิเวการาม หลวงพ่ออุตตมะ เนาะ <coughs> ก็จะสร้างลดหลั่นไปเรื่อยๆเพราะว่ามันอยู่ตามไหล่เขาเนาะทุกท่าน บรรยากาศ บรรยากาศบรรยากาศ อืม ฮะเป็นไงแม่ เป็นไง
เข้าห้องน้ำมาค่ะ
โดนฝนแล้วเป็นไง โดนฝนแล้ว รู้สึกป่วยไหม
ก็
แข็งแรงดี
ค่ะพอไปถึงห้องก็ทานยาก่อน
อ๋อ
กลัว
อืม
พอป่วยแล้วเดี๋ยวลูกไม่ให้ออกจากบ้าน
เออ <laughs> อึ๊บ อืม
มา
นะ พอพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะกราบพระแล้วก็กล่าวคำถวายเหมือนเดิมเนาะ ครับขอเชิญคุณพ่อแช่มห่วงจนปลา เป็นพิธีกร นำญาติธรรมทุกท่านเข้าสู่พิธีการ ด้วยการกราบพระและ นำถวายเทียนประจำพรรษาณวัดสมเด็จแห่งนี้นะครับ ชื่อดีชื่อเป็นมงคล ครับ
ครับขอทุกคนกล่าวคำ พระ บูชาพระรัตนตรัยนะครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เดี๋ยวกล่าวคำถวายเทียน เดี๋ยวตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุ ตัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังพันเต เอตัง ปะทีปะยุคัง สะปะริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสมิง อุโปสถาคาเร นิยาเทมะ สาธุโนพันเต อะยังเตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปะทีปะยุคัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทีนันจา ปิยชนานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายเทียนคู่นี้ พร้อมกับของบริวาร ไว้ณอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ แห่งการถวายเทียน เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลและนานเทอญ
ชุดแรกสี่ท่านถวายเทียนนะครับโยมนันทาโยมพัชรินโยมแก้มโยมติ่งเชิญครับ ถวายเทียนครับคู่หนึ่งสองต้นพร้อมด้วยเชิงเทียนนะครับถวายเทียนก่อนครับ
ไป
สี่ท่านถวายเทียน
ฝั่งนู้นคนฝั่งนี้คนก็ได้ยก ฝั่งนู้นคนฝั่งนี้คนหนึ่งก็ได้ครับ
ตามด้วยโยมสีไพรโยมรู้ไม่มานะใครร่วมด้วยก็เอานะ โยมสีไพรแสงทองถวายผ้าไตร
เทียนยกเทียนก่อนครับยกเทียนก่อนครับเทียนอย่างเดียวครับเทียนอย่างเดียวครับ
โยมสีไพรโยมมารีอัมพรัตน์ถวายผ้าไตร
ครับด้านซ้ายเลยครับด้านเลยครับด้านด้านซ้ายเลยครับด้านด้านซ้ายเลยครับโอเค
ครับ
ชุดนี้เสร็จแล้วออกเลยครับชุดใหม่เข้ามา
ถวายสังฆทานถวายพระไตรก่อนครับ
ถวายพระไตรครับ
พระไตร
อาโยมเข้ามา
ถวายพระไตร สาธุหลอดไฟโยมมณีวันวงศ์สุมนัส
วางบนผ้าครับวางบนผ้าเอาพานวางเลย โยมน้อยเอาพานออกไปด้วยครับเอาพานไปด้วยครับ
อ่าเสร็จแล้วถอยกลับถอยออกมาคนอื่นจะได้ถวาย อ่า
เอา
โยมมณีวันวงศ์สุมนัส
เอามาขวางไว้เข้าไปเลยดันไปเลยครับดันออกไปเลย
เออ ถวายหลอดไฟแสงสว่าง
ถวายสังฆทานก่อนไม่ใช่เหรออ๋อโอเค
ถวาย ถวายสังฆทานเดี๋ยวอาตมาจะเรียก สลับกันใช่ไหมโยมสายบัว และเกียรติเผ่าโยมมาลีอัมพรัตน์ ถวายปัจจัย โย
เดินมาข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยข้างหน้านี่เลยครับ
มนพรัตน์ พันเกตจิต
ด้านหน้านี่เลยครับถวายปัจจัยในพานนี่เลยครับในพานยกพานเลยครับเข้ามาเลย
ถวายปัจจัยโยมปัจจัยเท่าไหร่
เข้ามาเลยครับเข้ามา
ปัจจัยบำรุงวัดเท่าไหร่ลูก
ครับได้แล้วครับยกเชิญเข้ามาจับด้วยกันเลยครับ ข้างหลังขาเทียนก็ถวายได้เลยครับ ครับครับครับ เข้ามาถวายเลยครับขาเทียน เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ
อ่าสาธุอนุโมทนาบุญญาติโยมร่วมถวายบำรุงวัดปัจจัยเป็นจำนวน แปดพันเก้าร้อยสามสิบบาทแปดเก้าสามศูนย์ ครับเที่ยงรับพรแล้วจะได้ไปทานอาหารอร่อย
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ จะจบจะได้ไม่ครับ
ยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปณิตังตุมมังคปเมวัสมิจาตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา พิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสติธนังลาภังโสติภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะเจวเสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
กราบพร้อมกัน กราบอรหัง